อาหารเช้าสำหรับเด็กที่ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะอาหารเช้าถือเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะกับเด็กที่กำลังเติบโตค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้รับพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ รวมถึงการทำกิจกรรมตลอดทั้งวัน แต่หลายครั้งหลายหนเหมือนกันนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มักจะเลือกเมนูอาหารเช้าที่ง่าย สะดวก จนอาจทำให้อาหารเช้าบางวันเนี่ยส่งผลเสียต่อสุขภาพของลูกได้ค่ะ อาหารเช้าสำหรับเด็กที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงก็ยกตัวอย่างเช่นซีเรียลที่มีน้ำตาลสูงซีเรียลสำเร็จรูปหลายชนิดทีเดียวค่ะที่มีปริมาณน้ำตาลสูงมากๆเวลาเด็กกินเข้าไปจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลทำให้มีพลังงานในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นก็จะรู้สึกหิวเร็วขึ้นและง่วงซึมกระทบต่อสมาธิในการเรียนรู้ค่ะ ขนมปังขาวและโดนัทเป็นอาหารที่ผ่านการขัดสีและมีน้ำตาลสูงมากเช่นเดียวกัน มีกากใยอาหารน้อย ทำให้ร่างกายย่อยและดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ และไม่ได้ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เครื่องดื่มรสหวาน เช่น นมรสหวาน นมเปรี้ยว หรือน้ำผลไม้กล่องที่มีน้ำตาลสูง ไม่ควรใช้เป็นเครื่องดื่มหลักในมื้อเช้านะคะ เนื่องจากว่ามีน้ำตาลที่มากเกินไป อาจส่งผลทำให้ฟันผุและภาวะน้ำหนักเกินในระยะยาว ดังนั้นทางที่ดีค่ะ เราควรต้องให้ลูกดื่มนมจืด หรือน้ำเปล่า อันนี้จะดีที่สุดเลยอาหารแปรรูป ไส้กรอก แฮม หรือเบคอน มักจะมีโซเดียมและไขมันอิ่มตัวสูง ถ้าเกิดกินเป็นประจำก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะไม่ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่จะมีปริมาณโซเดียมสูงมากและขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เมื่อเด็กกินเป็นประจำก็อาจทำให้ได้รับโซเดียมมากเกินไป ซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเมื่อโตขึ้นค่ะ เมื่อเด็กกินอาหารเช้าที่ไม่ดีอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในหลายด้านดังนี้ค่ะ ขาดสารอาหาร อาหารเช้าที่ไม่ดีมักจะขาดโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย สมาธิสั้น ปริมาณน้ำตาลที่สูงเกินไปอาจทำให้เด็กมีสมาธิสั้นและหงุดหงิดง่าย ภาวะน้ำหนักเกิน การกินอาหารที่มีแคลอรี่สูง และมีน้ำตาลมากเกินไปเป็นประจำ อาจจะนำไปสู่ภาวะน้ำหนักเกิน และโรคอ้วนในเด็กได้ค่ะ ปัญหาฟันผุ น้ำตาลที่มากเกินไปเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาฟันผุ อาหารเช้าที่ดีสำหรับเด็ก อันนี้บอกเลยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องยุ่งยาก ลองเปลี่ยนมาเลือกเมนูที่ให้สารอาหารครบถ้วนดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมนูไข่ต่างๆ ทั้งไข่ต้ม ไข่เจียว หรือไข่คน ถือเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีข้าวกล้องหรือข้าวโอ๊ตที่ให้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ช่วยทำให้พลังงานคงที่และรู้สึกอิ่มนาน ผลไม้สด เลือกผลไม้สดที่ไม่หวานมาก เพื่อเพิ่มวิตามินและใยอาหาร นมจืด เป็นแหล่งแคลเซียมและโปรตีนที่สำคัญทีเดียวค่ะ การเลือกอาหารเช้าที่ดีให้ลูกนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การเลือกเมนูที่อร่อย ถูกปาก หรือทำได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงคุณภาพทางโภชนาการที่ครบถ้วนด้วย เพราะนี่ถือเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว เพื่อให้ลูกเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง และมีพัฒนาการที่ดีสมวัยค่ะ